ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันอาจารย์วรรธิดา สงขาวก็อยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงตนูลักษณ์หรือดาวประจำตัวนะคะคือดาวพฤหัสบดีตอนนี้ที่สถิตอยู่ที่เรือนกัมมะนะคะ ก็จะมีผลทำให้เรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะตอนนี้ก็จะงาน มี จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ดาวเดินปกติระยะเวลานี้ก็ต้องรอคอยอีกนิดเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ดาวพระเสาร์นะคะดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะภพที่สิบเอ็ดแล้วก็เจ้าเรือนวินาศนะภพที่สิบสองโคจรมาสถิตที่ ราศีธนูซึ่งเป็นภพคัมมะภพที่สิบนะคะจะให้ผลยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ พระเสาร์อยู่ภพกัมมะ พระเสาร์เนี่ยต้องต้องบอกในความหมายก่อน
ค่ะ
ทายโทษทายทุกข์ให้ทายพระเสาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเสาร์เนี่ยให้
ค่ะ
อิทธิพลในเรื่องความเครียดความช้านานนะคะ ต้องปรับปรุงต้องแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวลัคนามีนนะคะ มีนเนี่ยจะต้องได้ทำงานนะคะ ที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขโครงสร้างเก่าๆให้ทำขึ้นมาเป็นโครงสร้างที่ดีขึ้นนะคะ คือต้องมีการปรับปรุงพัฒนาเรื่องงาน
ค่ะ
เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะอาจารย์เนื่องจากว่าพระเสาร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนที่ดี
ค่ะ
ก็คือมาจากเจ้าเรือนลาภะ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าเรือนด้วยเช่นกัน ก็คือวินาศด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าภพกัมมะเนี่ยถูกทางเลยในเรื่องการบริหารจัดการในเรื่องการเรโนเวทนะคะ
ค่ะ
ทำงานกับคนเก่าคนแก่ ทำงานเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ งานโครงสร้างออกบูธงานเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าให้คุณกับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยให้คุณในเรื่องที่ดินนะคะโครงสร้างอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ทำงานกับคนเก่าคนแก่เนี่ยถือว่าให้คุณกับเจ้าชะตานะคะ แต่นะคะดาวพระเสาร์ขณะนี้ก็โคจรถอยหลังพักด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานก็อาจจะยังต้องไม่เอ่อยังต้องปรับปรุงแก้ไขรอคอยไม่คืบหน้านะคะ
ค่ะ
ในเรื่องงานช่างในเรื่องที่ดินยังต้องรอคอยอยู่นะคะ จนกว่านะคะจนกว่าจะถึงนะคะเอ่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พระเสาร์จะโคจรเดินหน้าในภพกัมมะให้ลาภให้ผลท่านอย่างแน่นอน เนื่องจากพระเสาร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนลาภะลาภผลนะคะ รายได้มิตรผู้ให้การช่วยเหลือจากคนเก่าๆคนแก่ๆที่ท่านรอคอยอยู่จะเดินหน้าในช่วงกันยานี้แน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นรออีกสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ดาวพระเสาร์กับดาว พฤหัสบดีคู่นี้นะคะเขาเรียกว่าคู่พัฒนาแห่งยุคสมัย
ใช่ค่ะ
คู่การเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยเพราะฉะนั้นก็ ชีวิต ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ต้องรอระยะเวลา
ใช่ค่ะ
นะคะรอวันที่ให้ดาวเดินปกติ
สิบเจ็ด กันยายน
สิบเจ็ดกันยายนนะคะท่านผู้ชมคะตามที่อาจารย์ดารวรรณท่านบอกไว้นะคะ
ค่ะ
สิบเจ็ดกันยายนนี้หลังจากนั้นชีวิตท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาให้เกิด
ค่ะ
เกี่ยวกับ คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะเกี่ยวกับการงานก็จะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ณเวลานั้นนะคะช่วงนี้ดาวโคจรผิดปกติเพราะฉะนั้นก็ อาจจะล่าช้านิดนึง
ไม่คืบหน้า
อาอาจจะล่าช้าอาจจะไม่คืบหน้าอาจจะต้องชะงัก
มีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนไปมานะคะ
ค่ะ
ทำให้
ลังเล
ลังเลนะคะ
ลังเลมีความก็เรียกว่ายังไม่มั่นคงเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ
นะคะหลังจากสิบเจ็ดกันยาไปแล้วณเวลานั้นเรื่องเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับ ศักยภาพการทำงานหรือ คุณภาพชีวิตการทำงานของท่านต่างๆณเวลานั้นจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตอนนี้ท่านก็อาจจะทำของเก่าของแก่อะไรต่างๆไปก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะของเก่าๆแก่ๆของที่ ปรับปรุงแค่แค่ไขเนี่ย เรียกว่าอาจจะดีกว่า
ใช่ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องเนื้องานของของท่านเอง บางท่านเนี่ยเคยทำงานมาอย่างหนึ่งนะคะแต่ช่วงนี้ที่ดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ยเข้าในภพกัมมะเป็นคู่พัฒนาเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านกำลังจะปรับเปลี่ยนงานที่เคยทำมาเป็นงานใหม่
ค่ะ อีก อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็รออย่างเดียวเท่านั้นนะคะตอนนี้ร้องเพลงรอก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะไปต่อดาวองค์อื่นนั้นนะคะตอนนี้เรามีกับ ขอไปค่ะเรามีกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลกุลเสริมสุวัฒโนและชมรมโหราสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกิจกรรมดีๆอย่างไรบ้างนั้นนะคะก็มาฟังจากอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะอาจารย์นะคะ
ค่ะ
หกสาม นี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมี งานดีๆนะคะ ก็คืองานครบรอบวันเกิดนะคะ วันคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
เลี้ยงพระทำบุญนะคะ ที่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ ในส่วนของศาลาบำเพ็ญบุญนะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม นี้ขอเชิญชวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคณะลูกศิษย์ครูบาอาจารย์คณะกรรมการนะคะ ทั้งในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและประชาชนทั่วไปนะคะ มาร่วมงานนะคะ ใครที่สามารถมาได้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
พรุ่งนี้แล้วค่ะ
ท่านที่มาร่วมงานบุญนะคะก็จะ
ค่ะ
ได้รับฟังพระมามีการเทศนะคะแล้วก็มีการทำบุญนะคะแล้วก็มีการปีนี้
ค่ะ ค่ะ ประชุม
มีการประชุมแล้วก็มีการทำบุญสร้างพระด้วยค่ะอาจารย์นะคะพระประจำวันเกิดนะคะค่ะก็ใครมาได้นะคะพรุ่งนี้ก็ขอเชิญนะคะงานเริ่มตั้งแต่
ค่ะ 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 ค่ะ
แปดนาฬิกาไปเลยค่ะอาจารย์แล้วก็จะมีการบรรยายเกี่ยวกับโหราศาสตร์ดาราศาสตร์นะคะชะตาบ้านเมืองนะคะในปีนี้ว่า
ค่ะ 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 จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะคะ
พรุ่งนี้ก็วันที่สิบหก
ใช่ค่ะ
นะคะก็ ปีนี้นะคะท่านอาจารย์ดรภิญโญก็อายุหกสิบห้า
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ใช่ใบหวยนะคะนี่นะคะคืออายุท่านอาจารย์ดรภิญโญปีนี้ก็หกห้า
วันที่สิบหกพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่
วันวันรวย
วันรวยด้วยนะคะค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันดี
ใช่ค่ะ วันดี
วันศรีวันชัย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันถูกหวย
ใช่ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพรุ่งนี้นะคะแต่ว่ายังมีกิจกรรมนะคะเ, เรียนฟรีด้วยค่ะอาจารย์นะคะก็ทุกวันจันทร์นะคะที่วัดราชนัดดารามวรวิหารเช่นกันนะคะในส่วนของวันจันทร์เนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่นะคะช่วงเวลานะคะก็ตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะของวันอาทิตย์ช่วงนี้หยุดนะคะอาจารย์เพราะว่าที่โรงอาหารไม่สามารถใช้สถานที่ได้นะคะ
ค่ะซ่อมแซมอยู่
ซ่อมแซมอยู่นะคะก็มาเรียนกันวันจันทร์ค่ะในช่วงเวลา
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะสามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะและทุกวันอังคารนะคะก็จะมีบรรยายพิเศษนะคะหลากหลายศาสตร์พยากรณ์นะคะ จากท่านผู้ชำนาญการและมีวิชาการนะคะมาบรรยายให้ท่านฟังในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาที่โครงการบางขุนนนท์ปากซอยสองข้างวัดใหม่ยายแป้นตรงข้ามตลาดบางขุนนนท์นะคะสามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้และทุกวันพุธเช่นกันนะคะวันพุธก็จะมีเรียนโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีในช่วง สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะขอเอ่อแจ้งข่าวนิดนึงนะคะในวันที่สองกันยายนนี้ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญนะคะจะเปิดคอร์สนะคะสำหรับผู้ที่สนใจค่ะอาจารย์นะคะเป็นคอร์สพยากรณ์จรดวงชะตาบุคคลและดวงชะตาบ้านเมืองนะคะค่ะก็จะเปิดคอร์สในวันที่สองกันยายนนี้สอนโดยท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญในช่วงเวลา
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะเริ่มนะคะวันพุธที่สองกันยายนนี้นะคะค่ะท่านผู้ใดสนใจนะคะตรงนี้เสียค่าใช้จ่ายแต่ไม่มากค่ะอาจารย์เดือนละแปดร้อยบาทนะคะคอร์สประมาณสี่เดือนนะคะเรียนแล้วท่านจะได้รับวุฒิบัตรจากท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญด้วยค่ะค่ะก็สามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยค่ะค่ะแล้วก็ทุกวันพฤหัสบดีก็จะมีอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายในช่วงเวลา
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นกันค่ะวันศุกร์วันเสาร์ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็ทุกๆวันศุกร์นะคะก็จะมีการอบรมวิชา โหราศาสตร์ภาคพยากรณ์นะคะ
ค่ะ
โดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะก็ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายใกล้สี่แยกเทวกรรมฝั่งวัดโสมนัสนะคะแล้วก็ทุกๆวันเสาร์ก็จะมีการ บรรยายพิเศษฟรีนะคะโดยสรรพศาสตร์วิชาก็จะมีหลากหลายวิชาให้ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะคะวิชาโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่าโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์การให้ฤกษ์และก็เลขเจ็ดตัวสี่ฐานเก้าฐานสิบสองฐานนะคะวิชา ใบไม้ลายเซ็นลายมือนะคะต่างๆวิชาไพ่ ก็ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะหลังจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะมีการอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญในวิชาโหราศาสตร์ไทยมากว่ากี่ปีคะอาจารย์
สี่สิบหก ปีแล้วค่ะอาจารย์
นานไหมคะ
นานค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านเป็นครูรูแล้วก็เป็นโหร อันดับหนึ่งนะคะของประเทศไทยนะคะท่านเป็นผู้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็เป็นครูรูก็ว่าได้เป็นปรมาจารย์นะคะก็ท่านสามารถ มา ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองได้นะคะ ท่านจะได้รู้รับทราบเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเมืองการคลังเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บว่าณขณะนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะก็ขอเชิญ ติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะสาขาโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายใกล้สี่แยกเทวกรรมฝั่งวัดโสมนัสนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้นะคะ หลังจากที่ท่านรับชม รายการนี้เสร็จนะคะท่านสามารถท่านที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะสามารถไปรับฟังการบรรยายพิเศษฟรีได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดฟรีฟรีฟรีแล้วก็ฟรี
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะท่าน ไปร่วมงานบุญเกี่ยวกับการ ทำบุญครบรอบวันเกิดของท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนะคะที่ศาลาเพ็ญบุญวัด ราชนัดดาวรวิหารนะคะซึ่งมีโลหะปราสาทที่สวยงดงามที่สุดหนึ่งเดียวในโลกนะคะขอเชิญนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
พระชนัดดา ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราไปต่อที่ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงดาว
อ่า ใช่ค่ะดาวพระ
ดาวน้อย
ดาว ดาวน้อยผ่อนมากค่ะอาจารย์
ถ้าดาวมากก็
ผ่อนน้อยค่ะ
ท่านอาจารย์พิญโยท่านบอกไว้แบบนั้นนะคะเราไปต่อที่ดาว ดาวพระ
ดาวพระ เอ่อ ตอนนี้ขณะนี้ดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดาวพระเสาร์ต่ออีกนิดค่ะอาจารย์ดาวพระเสาร์
ค่ะ อ่า ดาวพระเสาร์นะคะ จะเข้าภพกัมมะของชาวมีนเนี่ย
ค่ะ
ไปจนถึงนะคะ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
หลังจากนั้นจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาว่ากันอีกที สิ่งที่ท่านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
จะไปออกดอกออกผลสร้างความมั่นคงให้ชาวมีนเนี่ย
ค่ะ
ต้นปีหกสี่แน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
ตอนนี้ก็รอนิดเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราไปต่อดาวอีกองค์เลยค่ะ
ค่ะ
ดาวองค์นี้นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นดาวที่มีทายมัวทายเมาให้ทาย
พระราหูค่ะ
ดาวพระราหูเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงลุ่มหลงมัวเมานะคะ เป็นสีก็ไม่ขาวแล้วก็ไม่ดำเป็นสี
ค่ะ เป็นสีเทาๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับอาชีพก็จะเป็นผู้มีอิทธิพลเกี่ยวกับ
ค่ะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการใช้จินตนาการวงการบันเทิง หวยหุ้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ผับบาร์เหล่านี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอาชีพพระราหูนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ เกี่ยวกับนักการเมือง
ค่ะ
ทั้งท้องถิ่นระดับชาติระดับประเทศอะไรก็ตามนะคะนี่คือ
หรือเกี่ยวกับต่างประเทศยังได้นะคะ
เกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับ
การใช้ไหวพริบปฏิภาณต่างๆเล่ห์เหลี่ยมนะคะอ่านักแสดง
ทั้ง ต่างๆ นักแสดงนะคะแสงสีเงาเนี่ยคือคือดาวพระราหูนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูนะคะท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพวินาศหรือวินาศนะภพที่สิบสองนะคะตอนนี้ท่านโคจรย้อนจักรไปที่ราศีมิถุนนะคะซึ่งเป็นภพพันธุนะคะหรือภพที่สี่นะคะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พันธุหมายถึงอะไรคะอาจารย์
พันธุหมายถึงวงศาคณาญาติ ครอบครัวบ้านห้างร้านบริษัทนะคะ ที่ดินอย่าง เอ่อ แล้วหรือรถก็ยังได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะดาวพระราหูได้ตำแหน่งดีด้วยได้ตำแหน่งปกิณกะโชคนะคะแต่ดาวพระราหูจะสถิตอยู่ตรงนี้จนกระทั่งถึงวันที่สิบกันยานะคะหลังจากนั้นก็จะย้ายไปภพสัชชะแต่ช่วงที่ระยะเวลานี้ที่สถิตอยู่ที่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพพันธุจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
กันยายนนะคะ ค่ะ เอ่อ พระราหูมาจากเจ้าเรือนวินาศ
ค่ะ
วินาศเข้าพันธุ ถ้าทายตามภพเรือนก่อนนะคะ
ค่ะ
วินาศคือความเสียหาย การปรับปรุง การนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เอ่อ ความสุรุ่ยสุร่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีที่ผ่านมาที่พระราหูอยู่พันธุเนี่ย
ค่ะ
ชาวมีนนะคะ มีการต้องซ่อมแซม ปรับปรุงนะคะ ที่อยู่อาศัยหรือเสียเงินไปกับคนในครอบครัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเกิดความเจ็บป่วยแล้วท่านต้องใช้เงินใช้ทองนะคะ มีการปรับปรุงบริษัท ห้างร้านบริษัท มีการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ แต่นะคะจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดทั้งดีและทั้งไม่ดีนะคะ จุดดีก็คือเป็นอุดมเกณฑ์ของคนราศีอัมพุนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำแล้วซ่อมแล้วปรับปรุงแล้วนะคะ ได้ความอุดมสมบูรณ์ได้ความสวยงาม บางท่านทำบริษัทนะคะ ปรับปรุงบริษัท ปรับปรุงห้างร้านดูดีแล้วก็ขายดีขึ้นนะคะ แต่ว่าในเมื่อเป็นพินทุบาทนะคะ ราหูสอง สี่ซ้ำแทรกซ้อนสิบสอง กรณีนี้อยู่ภพที่สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องปรับปรุงอยู่ตลอดค่ะอาจารย์ บาง บางครั้งเนี่ยแอร์เสีย บางครั้งก็ประตูหลุด
ค่ะ
บางครั้งก็ปลวกขึ้นบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมีนยังต้องซ่อมบ้านอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
จนถึงนะคะวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
ณเวลานั้นดาวพระราหูจะโคจรย้อนจักรไปที่ราศี พฤษภซึ่งเป็นภพสัจจะภพที่สามสัจจะหมายถึง
ค่ะ สาช้าหมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะ การเดินทางระยะใกล้ๆนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ วินาศเข้าสหัชชะ
ค่ะ
พระราหูอยู่ภพสหัชชะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีการเข้าสังคมนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เคยอยู่อีกสังคมหนึ่งเข้าไปอยู่อีกหนึ่งสังคมก็คือคือมาจากภพวินาศด้วยนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นสังคมที่อยู่ไกลก็ได้นะคะ ทำให้ท่านเนี่ยได้เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เป็นพระราหูนะคะ ให้ทั้งผลดีก็คือท่านอาจจะได้ลาภได้ผลได้การติดต่อจากคนกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะคะ แต่ต้องระมัดระวังในเมื่อเป็นดาวบาปพระเคราะห์
ค่ะ
พระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องการโดนหลอกนะคะ ในเรื่องการผิดใจนะคะ กับคนใกล้ชิดกับพี่น้องเพื่อนฝูงกับคนในสังคมด้วย มาตรฐานตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะอาจารย์ เป็นนิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะให้ผลเสียโชคลาภก็อาจจะลดน้อยลงนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็แต่ในส่วนที่ดีอาจารย์เอาส่วนที่ดีเลยส่วนที่ดีค่ะ
ถ้าส่วนที่ดีเนี่ยได้เข้าไปติดต่อกับวงสังคมที่มีผู้อิทธิพล
ค่ะ
นำลาภนำผลมาให้ แต่ว่าถ้าตามมาตรฐานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่มากก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเอ่อเตรียมใจ เตรียมตัว
เตรียมใจ ระมัดระวังในเรื่องความลุ่มหลงมัวเมา
ค่ะ
ด้วยนะคะ
การเข้าสังคม
การเข้าสังคมต่าง
ค่ะ อ่า ต้องระมัดระวังด้วย
ๆใช่ค่ะ หวังมากอาจจะได้คือได้แต่ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ อ่า ถ้าไม่หวังก็จะได้
นะคะ ถ้าไม่หวังก็จะได้แน่นอน
อ่า นะคะเพราะดาวนะคะ
นะคะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะดาว เอ่อ ก็จะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิตบุคคล
ใช่ค่ะ
นะคะ ดาวเนี่ยเหมือนโดยเฉพาะดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยเป็นคล้ายๆปลวกมอดด้วง
ใช่ค่ะ
ราหูคือตัวมอดสัตวานะคะ คอยกัดกินให้สูญสิ้นส่วนทั้งหลาย ดาวพระราหูนะคะ เป็นดาวที่กลางวันก็ไม่ตื่น
กลางคืนก็ไม่นอนไม่หลับนะคะ
หลับนะคะ ดาวพระราหูเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับบุคคลนะคะ ก็จะเป็นศีรษะเถิกๆนะคะ ก็บอกว่าเป็นท้วมๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พระราหูเนี่ยจะเป็นดาวทุกองค์ส่วนมากเนี่ยจะกลัวดาวพระราหู เพราะอิทธิพลของดาวพระราหูจะ มีความเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้ก่อนจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนั้นนะคะ
ค่ะ
เรามาพักกันสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ